โยสวัสดีค่ะทุกคน
โย่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree
เจอกับเช้งแล้วก็ร็อคเหมือนเดิมกับวันนี้
คลิปที่เราชอบมากเป็นคลิปที่เราจะปลดปล่อยความเก็บกดวัยเด็กที่เราไม่สามารถซื้อขนมที่เราอยากซื้อได้เพราะพ่อแม่เราไม่ให้ซื้อ
คือเราอยากชิมเว้ยว่าแต่ละอย่างแต่ละอันนั้นมันคืออีหยังวะครั้งที่แล้วซองบาลักกักไปแล้ว แล้วก็กว่าจะกินหมดโอ้โหมันเกือบจะหมดอายุก่อนครั้งนี้เป็น size mini มีแต่ของจุ้มจิ้ม
แล้วก็เป็นของหวานของอะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่ขนมพวก candy อย่างนี้
แต่ราคาก็ไม่ค่อยจุ้มจิ้ม
ไม่หวาน <laughs> ไม่เล็กเลย
ราคาไม่จุ้มจิ้มเลย
บางอันนี่หลายร้อยเลยทุกคน
จะมีอะไรบ้างไปดูกัน เป้าฉีกมากเลยมีอันเล็กๆแต่เป้าฉีกมากเลยเอาอะไรก่อนเอาอะไรก่อนเอาอันที่อยากกินก่อนดีกว่า <laughs> คิดเหมือนกันเลย
เริ่มด้วยของหน้าตาที่ดูอร่อยนี่เป็นเหมือนว่า
นี่
Bourbon โอ้โห Bourbon ฮิโตคุชิลูมอนเด้ไว้ชื่อยาวมาก
อ๋อมันมีภาษาไทยก็ตกใจคิดว่าเราก็อ่านภาษาญี่ปุ่นได้ไงวะ
เกือบรอแล้วอารมณ์ประมาณเหมือนเป็นก้อนช็อกโกแลต white chocolate เนาะ
เหมือนเป็นขนมบางอย่างแล้วก็เคลือบด้วย white chocolate หรือเคลือบด้วยนมก็ไม่รู้หน้าตาดูน่ากินไหนให้ทุกคนดูข้างในสิ
ดมก่อนดมก่อน
หอมมากให้ทุกคนดูข้างใน
โอเคบอก ให้ทุกคนดูข้างในดุกดิกดุกดิกออกมาออกมานี่โอ้ก้อนใหญ่เหมือนกันนะนี่
เฮ้ยดูเนียนนุ่มละมุนตุ้มตุ๋ย
นี่คือต้องบอกก่อนเลยว่าขนมพวกนี้ตอนเด็กๆอ่ะเราไม่มีโอกาสได้ซื้อกินหรอกถูกไหม
มันแพงแล้วก็พ่อแม่ไม่อยากให้กินเท่าไหร่เพราะกลัวว่าซื้อไปแล้วเรากินไม่เป็นหรือว่าแบบมันไม่อร่อย
ใช่อ่ะ
อุ้ยมันนิ่มล็อกมันนิ่มข้างนอกมันคูก้า
ลองดูไหมกัดดูกัน
เหมือนคูก้าเลยอะล็อก
กัด ครึ่งหนึ่ง
ไม่ครึ่งแล้วไปทั้งชิ้นเลยอะ
อยากให้ดูข้างในมันเป็นอย่างนี้ เป็นเหมือนข้างในเป็นคล้ายๆเวเฟอร์อะ
แต่ข้างนอกมันไม่แข็งๆนะข้างนอกมันนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มเป็น white chocolate หอมมากข้างในก็แบบว่า กรอบๆอุ้ยอร่อยมาก
อร่อยใครชอบ white chocolate ต้องชอบแน่ๆ
very very อร่อยอันแรกสุดยอดอ่ะอันแรกผ่านไป
มันยังปกติอยู่ไง basic อันต่อไปเป็นญาติๆเขาละกัน
อ่ะญาติหยิบมาเลย
เมื่อกี้ white chocolate อันนี้เป็นช็อกโกแลตแต่เป็นช็อกโกแลตไส้ทับทิมเว้ย
เฮ้ยไหน
ช็อกโกแลตทับทิมอ่ะไม่เคยกินอ่ะ
เฮ้ยดูหน้าตามันนี่เป็นอย่างนี้เลยข้างในเป็นแบบ
ข้างในมันเป็นทับทิมเลยเหรอเป็นเม็ดๆหรือว่าเป็นซอสเป็นแยม
คือต้องบอกก่อนว่าวงการขนมเนี่ยก็มีคำว่าปกหลอกเหมือนกันนะ
อ๋อไม่ตรงปก
ไม่ตรงปก
ครั้งที่แล้วไงที่บอกว่าชีสยืด
มี <laughs> เป็นไง
ไม่มีกวงโบ
แห้งเหี่ยวเป็น
แล้วไออันซองใหญ่ๆก็แบบหน้าตาดูเหมือนแบบชิ้นใหญ่มากปรากฏข้างในแบบ
อันเนี้ยมาดูกันดีกว่าข้างในมันจะแบบชุ่มฉ่ำเป็นทับทิมมรกตสีแดงแบบในรูปไหม
อ่ะ <laughs> ฉีกกันปลาเทือนให้ทุกคนดูข้างในด้วย
จำหนึ่งธรรมเนียมมันต้องสูดดมก่อนแป๊บนึง
ทุกคน เป็นแฟรงค์เหรอดมเป้าก่อน
เช้งรักคลิปนี้มากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีความสุขอ่ะ
เฮ้ยมันหอมช็อกโกแลต
หอมมาก ดูข้างในเนี่ยทุกคนนะดูไปแล้วก็หิวไปด้วยกันนี่เป็นเม็ดๆแล้วก็ออกมาให้ดูเลยดีกว่ามันไม่ค่อยชัดอ่ะออกมาเป็นเม็ด
ไหนไหนนี่อ๋อมันก็เป็นช็อกโกแลตเม็ดๆอ่ะทุกคน
ๆนี่เป็นเม็ดๆงี้เห็นป่ะอ่ะกัดครึ่ง
นี่ กัดไม่ได้
ไม่เป็นไรกัดให้
ไม่เอา
อ่ะดูกันดีกว่าว่าข้างในมันจะเหมือนในรูปไหมในรูปบอกว่าข้างในเป็นแบบว่าทับทิมสีแดงฉ่ำๆเยิ้มๆนะ เราเห็น spoil แล้ว ขำอะไรวะ ทุกคนเช็คมันขำอะไรวะ
แต่ทุเรศมาก
โอเคไม่เป็นไรตาล็อก มันทุเรศพอกัน
มันไม่เห็นจะเป็นทับทิมเลยอ่ะ
มันไม่มีสีแดงอ่ะทุกคน
โฟกัสไหมเป็นแต่รอยฟันเนี่ยทุเรศมาก
แต่ว่ามันก็มีรสนะแต่ว่ามันแค่ไม่เป็นสีแดงในรูป
มันก็มีความเปรี้ยวๆของทับทิมนิดหน่อยข้างใน
แต่ว่าอร่อยอร่อยมากเลยช็อกโกแลต dark chocolate เข้มข้นมากอ่ะอย่างต่อไปอะไรดี
อันนี้กันมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแต่รสเนี้ยไม่เคย
เด็กทุกคน น่าจะเคยกิน
นมอัดเม็ดรสนมถั่วเหลืองทุกคน
นมอัดเม็ดนมถั่วเหลือง
พีคมากใครที่แพ้นมวัวก็กินนมถั่วเหลืองนี่แหละ
เราชอบมากเลยนะนมอัดเม็ดตอนเด็กๆเนี่ยเพราะกลิ่นมันหอมแต่ว่านมถั่วเหลืองเนี่ยก็ไม่รู้มันจะอร่อยเท่านมปกติป่ะนะ
นี่ไงก็จะลองดู
เฮ้ยสูดดมกัน
กลิ่นไม่แรงกลิ่นเหมือนนมอัดเม็ดเลยอ่ะ
กลิ่นหอมอ่ะข้างในก็เป็น
ไม่กินนมอัดเม็ดดีกว่า
อ่ะเอาออกมาให้ดูเลยดีกว่านี่ด้านในก็เป็นเม็ดแบบนี้เหมือนเหรียญบาทขนาดประมาณเหรียญ2 บาทละกันอ่ะนมอัดเม็ดรสนมถั่วเหลือง1 2 3
มันเหมือนนมอัดเม็ดปกติเลย
มันมีกลิ่นถั่วเหลืองนะ
น้อยมาก
แต่ว่าไม่เหม็นนะ
อ๋อ มันจะมีความสักๆฝื่นๆของนมถั่วเหลืองหน่อย
เหมือนพวกโปรตีนเชคอ่ะ
แต่ว่ากลิ่นไม่เหม็นหืนเท่าไหร่แค่มันมีความสักๆไม่เหมือนนมอัดเม็ดอ่ะ
แต่ว่าโอเคไหมเราว่าอร่อยดีนะ
ถ้านมอัดเม็ดปกติไม่มีก็กินแทนได้แต่ถ้ามีนมอัดเม็ดปกติก็กินนมอัดเม็ดปกติ
แต่ถ้าใครไม่ชอบกินถั่วเหลืองหรือว่านมถั่วเหลืองอยู่แล้วก็อาจจะผ่าน
ไม่ชอบไม่นะ
อันนี้ก็อาจจะผ่านแต่ว่าสำหรับเราก็ว่าโอเคเลยใช้ได้อันนี้ไป
เราไล่ของธรรมดาให้หมดก่อนอันนี้ยังธรรมดาอยู่อันนี้ยังธรรมดาอยู่ไม่ธรรมดาตรงหน้าตามันเท่านั้นเอง
อันต่อไปเนี่ยเป็นอันที่หน้าตาดูแปลกนิดนึงนั่นก็คือ เข็มฉีดยาช็อกโกแลต
นี่คือเราอ่ะเห็นหลายครั้งแล้วเว้ยเวลาเราผ่านตรงโซนช็อกโกแลตอ่ะ
นี่
เราจะเห็นน้องเขาหลายครั้งแล้วแต่เราไม่ค่อยรู้ว่าน้องเขาคืออะไรไม่ค่อยกล้ากิน
มันยิ้มให้ตลอดอะไรเงี้ยเดินผ่านกี่ทีก็แบบ
ซื้อกูสิ
<laughs> ก็เลยลองดู
ประเด็นคือมันแกะไงหรอ
ยังไง
หมุนก่อน
หมุนตรงนี้หมุนตรงนี้
บีบชิมครีมจุ่มนม
หมุนแล้วไงแล้วฉีดเลยอ่ะว้า <laughs> มันเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ใช่ขี้นกนะ
เฮ้ยมันเหมือนโชกี้โชกี้เดี๋ยวบอกก่อนนะเขาเขียนว่า
ว่า
โกโก้ hazelnut spread อ๋อเขาคงให้แบบบีบลงขนมปังอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะ
ถึงว่า ถึงว่ามัน
กินแบบนี้มันก็ฟินดีนะล็อก
อร่อยมากทุกคน เหมือนเขาทำแพ็กเกจไม่ค่อยดีเนาะมันไม่ค่อยเข้าปากเท่าไหร่อะยังไม่ไปเอากระดาษชูมาเช็ดให้กูอีก
เหลียไปเดี๋ยวก็หมดรสชาติมีความคล้ายนูเทลล่านิดหน่อยแต่ว่าเห็นนะมันไม่เหมือนนูเทลล่าเนาะ
ไม่เหมือน
มันมีกลิ่นบางอย่างที่มันไม่เหมือนนูเทลล่าทุกคนแต่ feel มันเหมือนกินโชกี้โชกี้เลยอะที่มันเป็นหลอดๆอะ
อันนี้เป็นช็อกโกแลตแล้วก็มีกลิ่นถั่วแรงแรงเหมือนกันนะ
ใช่
ก็โอเคอะรูปร่างมันอาจจะแปลกนิดหน่อยแต่ว่ารสชาติมันก็
ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่กลางๆ
พอใช้ได้พอใช้ได้อ่ะผ่านไปไปล้างปากก่อนดีกว่า
<laughs> กลับมาแล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราหาจังหวะเอาคืนแบบจังหนับ
อันต่อมาเริ่มแปลกกับทุกคนไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดน่ะมันยังแบบไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่แล้วก็แค่ประมาณเหมือนกับของน่ากินอันนี้เริ่มน่าสนใจแล้ว
อืม อืม อืม
มันคือ ฟิวอะไรอ่ะ
มันคือเยลลี่ขนมไข่มุกที่มีแบบว่า3รสเลยมีรสพีช
เฮ้ยหลังซองมันเขียน4นะเหรอนี่ไง1 2 3 4
มี4รสมีรสชาพีชมีรสนมมีรส brown sugar แล้วก็มีรสชาส้มประเด็นคือสีมันใกล้เคียงกันมากเราจะแยกออกไหม
ไม่เป็นไรเราจะชำแหละออกมาดูว่าอันไหนเป็นชาอะไร
<laughs> อะไร
กลิ่นมันประหลาดอ่ะ
ทุกคนเอางี้คือพอพวกชานมไข่มุกแล้วก็ชาพีชชาส้มมันอยู่รวมกันอะ
มันรวมกันอ่ะมันเป็นกลิ่นชาฉุนอ่ะ
นี่ข้างในเป็นอย่างนี้เป็นเม็ดเม็ดเทออกมาให้ดูดีกว่า
เทออกมาเทออกมาจะได้มาดูกันว่าสีไหนเป็นรสอะไรนะคะ
นี่เห็นนะโอ้ยน่ากินนะอ่ะเช้งเอาไปสักอันหนึ่งอ่ะ
ไหน นี่ไงมาชันสูตรสีกันมันมีสีเหลือง
สีเหลืองสีส้ม
สีส้มสีม่วงนี่อันนี้ทั้งหมด4สี
อ่ะเห็นไหมทุกคนนี่สี ซ้ายมือคือรสอะไรวะเช้ง
อันสีขาวที่สุดคือ milk tea
เนี่ยเห็นปะ
อันสีเข้มที่สุดคือ brown sugar
อันนี้ brown sugar
อันสีส้มเป็น orange tea
นี่เป็น orange tea นี่เป็น
อันสีอมแดงคือพีช
ชาพีชโอเค
อะไรก่อนเอา milk tea ก่อนไหมสีอ่อน milk tea สีอ่อนๆดมแป๊บ
อ่ะได้วิธีสีอ่อนๆ
เดี๋ยวหอมรวมกันนี่คือแบบเอียงวะ1 2 3มีความ milk tea อยู่
เหนียวกว่าพวกเยลลี่แบร์ที่เรากินแต่ว่ารสชาติโอเค
ยังไม่ได้เลย
<laughs> อันต่อไปเอาเพื่อนมันไหม brown sugar
เคี้ยวฟันหน้ายังไม่ขาดเลยยังให้แกรีวิวต่อแล้วกัน
เคี้ยวไป โอเค
แต่ฉันอยากชิมทุกอันฉันขออมทุกอันนะ
เฮ้ยทีละอันดีอ่ะอันต่อไปอันนี้เป็นอะไรวะ brown อันนี้เป็น brown sugar อ่ะลอง
สีเข้มคือ brown sugar
หนึ่งสองสาม
เรื่องรสชาตินี่ใช้ได้นะมันมีกลิ่นน้ำตาลทรายแดง
แล้วก็หวานน้ำตาลทรายแดงหวานกว่าเมื่อกี้อ่ะ
อย่าบ่นออกมา
ไม่บ้วนดิบ้าเหรอใครจะบ้วนเหมือนแกมันบ้วนอีกแล้วทุกคนมันบ้วนอีกแล้วมันบ้วนอีกแล้ว มันบ้วนอีกแล้ว โอเค
มันเคี้ยวไม่ได้อ่ะใครจะฟันกินไม่ได้นะคะ
อันเนี้ยเราก็สู้ไอโมจิที่เราเคยรีวิวไปคลิปแรกไม่ได้นะ
โมจิชานมไข่มุกอันนั้นอร่อยกว่า
อันนั้นอร่อยกว่าโอเคมา
อ่ะเรามาลองชา เยลลี่ชาพีชกับชาส้มดูบ้างชาพีชก่อน
พี ชอ่ะเอาพีชก่อน หอม
อันนี้มีกลิ่นพีช
อุ้ยอันนี้ดีอ่ะอันนี้อร่อยเลยอ่ะ
รสชาพีชอร่อย
อุ้ยหอมมากหอมมากอุ้ยหอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยอร่อยมากเลยรสพีชอร่อยรสชาพีชอันนี้อร่อย
สุดท้าย
อ่ะอันสุดท้ายเป็นชาส้ม
นะ
คนดูไม่เห็นเร็วมากเร็ว
หอมส้ม
อุ้ยดีเหมือนกันนี่ก็ดี
ถ้าให้เชียร์นะไอชาพีชกับชาส้มอร่อย
เราว่าเขาก็จะทำรสที่เป็นแค่สองรสนี้
แยกไปเลย
<laughs> แล้วก็ไอ้ brown sugar กับ milk tea นี่ก็แยกไปอีกรสหนึ่งดีกว่า
คือมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะมันก็อร่อยแต่ไม่อร่อยมากเท่าไหร่
ใช่มันไม่ค่อยเข้ากันเหมือนชาพีชกับชาส้มไปหามาลองก็ได้อันนี้ไม่แพงเท่าไหร่หาไม่ยากด้วย
อันต่อไปเนี่ยเป็นอันที่เราก็งงในภาพลักษณ์ของน้องเขาเหมือนกันจริงๆเขามีหลายรสด้วยนะแต่อันนี้สะดุดตาที่สุดเพราะดูเหมือนกระปุกยาอาหารเสริมอะไรบางอย่าง
ไม่เหมือนขนมเท่าไหร่
ดูดิ
ทาดา อันนี้ไม่ใช่โปรตีน shake แล้วก็ไม่ใช่ยาแต่อย่างใดมันคืออะไรวะเช้ง
มันก็เหมือนโกโก้อะช็อกโกแลตอะ
มันคือเป็นช็อกโกแลตเว้ยเดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูดีกว่าข้างนอกอาจจะแบบ
อ่าน ว่าเขาเขียนว่าอะไรทำไมเขาเขียน cacao วะ
ครีม cacao ช่างมันเถอะ
โอ้โหขนาดวิธีการเปิดยังเปิดเหมือนกับพวกอาหารเสริมอะ
จริง
ทำไมล็อกตูดออกด้วยอะ
สูดดมก่อนสูดดม โอ้กลิ่นหอมมากกลิ่นโกโก้มาเต็มมาก
แต่เม็ดใหญ่มากตอนแรกคิดว่าเม็ดเล็กกว่านี้
นี่เทให้ดู เป็นอย่างนี้เลยทุกคนเป็นเม็ดอย่างนี้เลยแต่ว่าอันนี้ล็อกว่าเช้งน่าจะขอบายเพราะน่าจะแข็งอ่ะ จริงแข็งจริง
ลองดูก่อน
อ่ะนี่เป็นเม็ดเหมือนลูกเต๋าอย่างเงี้ยลูกเต๋าเลย
เฮ้ยเหมือนลูกอมโกปิโก้แต่เป็นสี่เหลี่ยมโอ้
แข็งจริงไม่ใช่เดี๋ยวลองกัดให้ดูดูนะเฮ้ยไม่แข็งว่ะนุ่ม เฮ้ยเหมือนน้ำอ่ะช็อกโกแลตเลย นี่ ข้างในเป็นอย่างนี้กัดแล้วเป็นอย่างนี้
มันเป็นโกโก้ที่เข้มข้นมากเลยอ่ะ
มันเขียนว่าโกโก้ 72% ยังไงล่ะ
ขมปี๋เลยอ่ะเอ๊ะ
เฮ้ยแต่เราชอบมากอร่อย
ยังเป็นพวกกินโกโก้เข้มๆไม่ค่อยได้ฉันรู้สึกว่ามันขมไปอ่ะ
คือเราปกติเรากินโกโก้ 85% อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
เอ๊ะ
น่าเกลียดมาก ทุกคนใครที่เป็นสาวกโกโก้ไปหามาลองเลยอร่อยจริงนี่มันเป็นแบบเม็ดๆเป็นแบบซูกัสอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเม็ดหนึ่งเนี้ย
เป็นเม็ดสี่เหลี่ยมแต่มันคือช็อกโกแลตแน่นๆนะ
กินง่าย ช็อกโกแลตแน่นๆเลยอร่อยมาก
แน่นมากแบบบีบแล้วคือแบบไม่แตกอ่ะ
สัมผัสของมันเหมือนพวกนามาช็อกโกแลตเลยอ่ะ
แต่อันนั้นมันนุ่มกว่าอันนี้ออกจะแน่นกว่านิดนึง
อันนี้แน่นกว่านิดนึงแต่ว่าคล้ายๆกัน
อันต่อมาเนี่ยไม่มั่นใจว่าระหว่างไอ้โกโก้กระป๋องเมื่อกี้กับมันอันไหนแพงกว่ากันจำได้ว่าไล่เลี่ยกัน
เฮ้ยอันนี้แพงกว่าอันนี้เกือบ 100
อันนี้แพงสุดมั้ง
ไม่อันนี้ไม่ได้แพงสุดอันนี้อ๋อ
เฮ้ย อันนี้แพงกว่า
อันนี้คืออันที่แพงที่สุดอันต่อไปนี้
มันคือเยลลี่ที่แพงมากๆอันเดียว100 กว่าบาทถ้าฉันเกือบ 200
เกือบ 200 อ่ะหน้าตาแบบนี้ใกล้ๆหน้าตาซองมันอ่านว่า bolt
เหมือนเขาบอกว่ามันเป็นแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เยลลี่หรอกเขาบอกว่ามันมีทั้งวิตามิน B เห็นไหมก็อะไรอิเล็กโตรอะไรแล้วเขาบอกว่าเป็น natural flavor ด้วยก็คือเป็นรสชาติจากธรรมชาติไม่ได้สังเคราะห์ใดๆมาลองดูว่าข้างในเป็นไงจับรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นเหลี่ยมๆมันเป็นบุญลิ้นบุญปากเราว่าจะได้ลองชิมเยลลี่ขนมเยลลี่ที่แพงเสง
โอ้ยสุดยอดงั้นเรามาลองแกะดู ธรรมเนียม
ดมก่อน
ฉันรักคลิปนี้มาก
หอม
หอมมากข้างในเป็นเยี่ยงนี้นะทุกคนนะเทออกมาให้ดูสักเม็ด2เม็ดนี่เป็นก้อนอย่างนี้เหลี่ยมๆเหมือนอัญมณียังไงชอบกลอ่ะเช้งเยลลี่ที่แพงที่สุด
สวยงา ม แพงมาก
แพงมากห่อหนึ่งเกือบ200ดูดีว่ามันจะ
แล้วมันมีกี่ชิ้น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ12ชิ้น
แพงมาก12 ชิ้นเอามาลองดู อ๋อเหนียวจังวะอ๋อเฮลได้ดิเหล็กหนักมากเลยกัดไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเรารีวิวให้เราหมดแล้ว
คือมันเป็นเยลลี่ที่เนื้อเหนียวหนึบมากเหมือนเป็นกาวๆอ่ะ
รีวิวให้สั้นๆนะหวานมากโคตรหวานเลยน่าจะเป็นเหมือนกับว่าให้พลังงานแบบในช่วงระยะแบบ
ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย
ในช่วงแบบสมมุติว่าทำงานอยู่แล้วคุณง่วงหรือว่าคุณรู้สึกว่าไม่มีพลังงานนี้คุณโดนไปเม็ดนึงคุณอาจจะแบบฮึดขึ้นมาได้ประมาณนี้เพราะว่ามันหวานมากเลยอะ
ใครรู้ว่าเขาเอาไว้กินในกรณีไหนพิมพ์บอกหน่อยค่ะ
หรือว่าแบบกินเวลาเล่นกีฬามาเสียเหงื่อเยอะๆแล้วกินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอร่อยไหมเช้ง
หวานมาก
มันหวานไปอ่ะมันหวานจนรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่อ่ะแต่ก็กินได้นะขนมชิ้นต่อไปนี่เป็นที่มาของคลิปนี้เลยทีเดียวเพราะว่าเราเห็นแล้วเราแบบ นั่น คือเราแบบว่าไม่สามารถที่จะไม่ซื้อมันมาได้ สิ่งนี้ก็คือ
อะไรก็ไม่รู้มาจิ้มฟันด้วย
มันคือซากุรันโบโมจิที่เป็นขนม candy เป็นลูกอมนั่นเอง
เฮ้ยมันบอกเป็นโมจิเหรอ
ใช่ มันเป็นขนมโมจิที่มาในรูปแบบลูกอม
จริงดิ
จริง เป็นโมจิรสเชอร์รี่
โมจิจิ๋ว
อ่ะเดี๋ยวขอแกะดูข้างในให้เห็นชัดๆว่าแบบมันเป็นแบบเหมือนแท็บเล็ตยาแบบมีแถบๆด้วย
มันเป็นขนมที่หน้าตาเหมือนอาหารเสริม <laughs> แล้วมันเป็นโมจิด้วยประเด็นอะ
เนี่ยเหมือนยามากเลยอะเขา คือมันเป็นลูกกวาดแหละมันเป็น candy แต่ว่ามันรสโม
ทำไมมันเขียนโมจิอะ
เขาให้ไม้มาด้วยนะไม้จิ้มฟัน
อุ้ยแล้วมันนิ่มมันอาจจะเป็นโมจิ
นี่เขาวิธีการกิน
โมจิจิ๋ว
คือเขาให้ไม้มาอย่างนี้ใช่ไหมพอเรากินเสร็จแล้วอ่ะไอ้นี่ติดฟันแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันมาแคะฟันเรา
ไม่ใช่เขาให้จิ้มมัน
<laughs> ล้อเล่น นี่ให้จิ้มแบบนี้นี่แล้วก็ออกมาเอ้ย
เฮ้ยน่ารักเหมือนโมจิเลยอันกระจิ๋วเดียว
เฮ้ย แล้วอันนี้มันไม่แพงเลยนะแค่แบบไม่กี่สิบบาทเองทุกคน หรือจะทำแบบนั้นก็ได้ หรือเราจะดันออกมาแล้วก็ใช้มือหยิบก็ได้แต่ว่ามันไม่ได้ feel อะเช้ง
มันเหมือนโมจิเลยมันนิ่มๆอ่ะ
ไหนลองกัดครึ่งหนึ่งดูไหม
อ่ะลองดู
หนึ่งสองสาม
เหนียว
โอ้โหจริงอ่ะ
มันยืดๆเหมือนโมจิด้วย
นี่เห็นไหม
เฮ้ยมันขนมอะไรอ่ะเหรอมันเป็นขนมเคี้ยวๆยืดๆอ่ะแต่ไม่ใช่เยลลี่อ่ะ
ไม่เยลลี่
มันเป็นเหมือนโมจิยืดๆอ่ะ
ยืดมากด้วย
ดูดิเฮ้ยมันเหมือนโมจิจิ๋วจริงๆนะ
โมจิจิ๋วเขาก็บอกอยู่ว่าเนี่ยมันคือซากุรันโบโมจิขนมหวานกลิ่นเชอร์รี่
เฮ้ยเจ๋งอ่ะทุกคนโมจิจิ๋ว ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นลูกอมซะอีกอ๋อประทับใจมาก
เฮ้ยอันนี้ดีรสชาติเป็นไงรสชาติ
เป็นเหมือนโมจิสตรอเบอรี่อ่ะ
เชอร์รี่เชอร์รี่
เชอร์รี่ที่แบบเหนียวหน่อยนะเหนียวกว่าพวกไดฟุกุนิดนึง
เหนียวเหนียว
feel เหมือนตอนเราทำโมจิเยลลี่อ่ะ
คล้าย
อันเนี้ยคลิปเนี้ย feel เหมือนโมจิเยลลี่ที่เราเคยทำเลยแต่ว่าอันนี้กระจุ๋มกระจิ๋มอันเล็กกว่าแนะนำว่าให้ไปลองกันนะคะ
ๆเลย ลองดูไม่แพงไม่แพง
เอาซองให้ดูมันอยู่ตรงโซนลูกอมอ่ะทุกคน
ไม่แพง นี่เป็นงี้แล้วก็
เราซื้อจากท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ข้างในเป็นงี้หมดยัง
มีอันสุดท้ายไม่แปลกเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอินี่อยากกิน
หนึ่งในขนมที่เราชอบกินมากคือลูกอมเปรี้ยว
แล้วดูอีซองนี้ดิ
พอเดินดูหน้ามันดิหน้ามันนี่เปรี้ยวสุดขั้วหัวใจเลยอะ
ไม่เปรี้ยวเลยดูดิไม่เปรี้ยวเลย
อ่ะเรามาลองกันดีกว่ามันจะเปรี้ยวไหม
ข้างหลังเขาเขียนอะไรเลเวลความเปรี้ยวเหรอ
โอ้มันมีข้างหลังมันมีแบบอ่านไม่ออกอะภาษาอะไรไม่รู้อะ
มันคืออะไรอ่ะเป็นเลเวลความเปรี้ยวเหรอ
เนี่ยไม่รู้ใครอ่านออกช่วยบอกหน่อยนะว่ามีระดับความเปรี้ยวใช่ระดับความเปรี้ยวหรือเปล่าที่มี5 ถึง 50เนี่ยโอ้โหมันอุ้ยมันเป็นยางๆเหนียวๆแล้วว่าทุกคนมันเยิ้มๆแล้วว่า
มันละลายไงครับ
มันละลายแล้วว่าเนี่ยมันละลายแล้วเห็นปะ
นี่มันชื่อยี่ห้ออะไรอ่ะเจนเหรออูเจนหรืออูเจเน
ยูเจนยูเจนอ่ะกินเลยดีกว่า
อีมันยืดๆด้วย
โอ้นูบมากบอกเลยไม่มีความเปรี้ยวเลยสักนิด
จริงเหรอ อ้าว
หลอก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 
เอาจริงๆมันเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวแต่ว่าเราว่าสู้บ้านเราไม่ได้ลูกอมบ้านเราอ่ะยี่ห้ออะไรอ่ะที่แบบเปรี้ยวๆอ่ะที่เป็นลูกผู้หญิงทำอย่างเงี้ย
<laughs> กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย
เราว่าทุกคนเคยกินอันนั้นเปรี้ยวกว่าโหผิดหวังว่ะเห็นไหมไม่เปรี้ยวเห็นไหมตั้งแต่อร่อยนะ <laughs> มีกระป๋องเหมือนกูเลยมุกเดียวกันหรือเปล่า
ไม่รอบแรกมันหวานก่อนอมมาทักมันจะเปรี้ยว
เป็นปกติ
แต่มันเปรี้ยวไม่มากเท่าไหร่อยากถ่ายรูป high fashion ตาปือๆอ่ะกูไปกินได้อมปุ๊บตาปือ
หนึ่งสองสาม
But first, let me take a selfie.
ก็พอหมดรสเปรี้ยวแล้วเป็นไงก็มีรสเลมอนตามปกติหวาน
เขาออกไปทางเลมอน
หวานหวานก็ไม่เปรี้ยวแล้ว
นั่นแหละทุกคน
เป็นไงคลิปนี้
เอา recommend ดีกว่าคลิปนี้ล็อก recommend อันไหน
อุ้ยอันนี้เลยนี่
จริงเหรอ
ใครเป็นสาวกช็อกโกแลตนะอันนี้คือ must have
ช่วยยิบได้ดิ ฉัน recommend อันนี้เลย
นี่ล็อกนี่ recommend อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้
ให้เลือกอันเดียว
เลือกอันเดียวต้องอันนี้เลยสาวกโกโก้คุณควรไปหามาลองอันนี้คือดีมากๆจริง
สาวกโมจิจัดไปอันนี้มันเหมือนโมจิจิ๋วมากๆมันอร่อยเอาหลุดออกไปนอกบล็อกหมดแล้วเนี่ยนี่ฉันในคอมเมนต์นี้ล็อกเลยคอมเมนต์นั้น
ใช่โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เราจะไปหาขนมมารีวิวอีกถ้าชอบดูกันนะ
ถ้าเกิดเราเจอขนมที่มันแปลกอีกเราก็จะหามาถ่ายให้ดูกันอีก
ก็ขอตัวไปแปรงฟัน
พวกเราลาไปก่อนบ๊ายบายวิว
แก้ตัวใหม่ล็อกไหม
ถ้าคราวนี้มันเลอะบอกเลยว่ามีเอาคืน
โปรเจกต์ตายนะโปรเจกต์ตายเอาเปล่า
ไม่
Angry Bird
ไม่เป็นไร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 
Angry Bird Angry Bird Angry Bird ลงไปถึงคอหอย
โอ้
เฮ้ยมันพุ่งแรงเหมือนกันนะ
หวานไปถึงโลกหน้า
มันย้อนหลังได้ด้วยเหรอ